จ่ายไฟให้กับมอเตอร์ R S T ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วน วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง ก็จะต่อถึงกัน จุดนี้นะครับก็จะใช้เป็น busbar สาย ground สายสีเขียว ก็จะต่อเข้ากับโครงของมอเตอร์นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเข้าสายมอเตอร์สามเฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ จุดนี้นะครับจะเป็นไดอะแกรมการเข้าสาย จ่ายไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ให้กับมอเตอร์นะครับ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ยู หนึ่ง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู หนึ่ง จ่ายไฟให้กับมอเตอร์นะครับ สามเฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ R S T สาย R ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง สาย S ก็จะมาเข้า วี หนึ่ง สาย T ก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนด้านบนนะครับ วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง ก็จะต่อถึงกันนะครับ จุดนี้นะครับก็จะใช้เป็น busbar วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง ต่อถึงกัน จ่ายไฟ สามเฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ให้กับมอเตอร์ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู หนึ่ง จุดนี้นะครับก็จะเป็นสายมอเตอร์ สามเส้นนะครับ ส่วนสายสีเขียวนะครับก็จะเป็นสาย ground สาย ground นะครับจะต่อเข้ากับโครงของมอเตอร์ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดต่อสาย ground จ่ายไฟให้กับมอเตอร์นะครับ สาย R สายสีน้ำตาล ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง นะครับ ส่วนสาย S สายสีดำก็จะมาเข้า วี หนึ่ง ส่วนสาย T สายสีเทาก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนสาย ground สายสีเขียวนะครับ จะต่อเข้ากับโครงของมอเตอร์ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดต่อสาย ground ตอนนี้นะครับเราเข้าสายมอเตอร์สามเฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จ่ายไฟให้กับมอเตอร์ R S T ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง วี หนึ่ง และ ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วน วี สอง ดับเบิลยู สอง และ ยู สอง ก็จะต่อถึงกัน จุดนี้นะครับก็จะใช้เป็น busbar สาย ground สายสีเขียว ก็จะต่อเข้ากับโครงของมอเตอร์นะครับ การต่อสายแบบนี้นะครับ การเข้าสายมอเตอร์สามเฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์